นอนลง นอนลง ทำไมอ่ะ ไม่ได้ ต้องนอนอยู่ตรงนี้แหละ จะลงมานอนตรงนี้ได้ไงที่ตักเนี่ย ฮะ มันเป็นหยัง ห่วย นอนอยู่นี่แหละ นอนอยู่นี่แหละ อย่าสิเรื่องมากหลาย เย้ย นอนนี่ นอนลง นอนหลับตา อย่าปาก นอนหลับตา นอน นอน อย่าโวยวาย อย่าโหยหวน เอ้า บอกว่าอย่าโหยหวน อย่าเด้ เจ้าคือเป็นคนแนวนี้ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย ห่วย ห่วย แมวตัวนี้ อ่ะ ดูมัน ได้หม่องแล้วแม่นบ่ ได้หม่องแล้วแม่นบ่ อ้าว อ้าว ดูมัน ดูมัน นอนเด้อบัดนี้เด้อ เปอะ เปอะเอ้ย สวยตุ้ย เปอะ โอ้ย นอนเถอะ